เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา Mazda ได้เปิดตัว CX-70 ในตลาดโลก แต่คราวนี้ด้วยความที่เป็น Mazda CX-90 เวอร์ชัน5 ประตู และเผลอๆอาจจะดูสับสนกับ Mazda CX-60 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ เราจึงเอา 3 รุ่นนี้มาเทียบกันเลย มาดูกันว่าทั้ง 3 รุ่นมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง สำหรับดีไซน์ภายนอกของ CX-70 นั้น แน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าที่จะมาเป็นแบบดวงเล็กๆ เพราะว่าต้องไปแย่งพื้นที่ตรงกระจังหน้าที่จะทำเป็นแบบดูใหญ่โตอลังการมากขึ้น ตกแต่งด้วยลายตะข่ายเพื่อความสปอร์ต แต่อย่างน้อยเขาก็มีไฟ Daytime Running Light ที่จะยาวทะลุกระจังหน้ากันเลย นอกจากนี้เนื่องจากคาแรคเตอร์ตัวนี้จะวางตัวเป็นแบบสปอร์ตทำให้กระจังหน้าและช่องดักลมจะมาเป็นแบบลายตาข่าย เสริมด้วยชายล่างตกแต่งด้วยสีเงิน และสีดำที่จะยาวจนถึงกันชนหลังกันเลย ทั้งนี้ในบางรุ่นก็จะมีการตกแต่งสีดำบริเวณมือจับประตู กระจกมองข้าง และชายล่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้พร้อมกับแนวกระจกที่ทำเป็นแบบสีดำเงาอีกด้วย อารมณ์ประมาณ M ของ BMW กันเลย แล้วถ้าถามว่าดีไซน์แบบนี้แล้วไปเทียบกับพวกพ้องจะเป็นอย่างไร เริ่มจากเวอร์ชัน7 ที่นั่งกันก่อนในชื่อ CX90 ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงินบริเวณราวหลังคา และโครเมียมบริเวณกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง และก็กรอบกระจกหน้าต่าง ทั้งนี้ตัวกระจังหน้าก็จะมาเป็นแบบแนวตั้งอีกด้วย โดยที่ดีไซน์ไฟหน้านั้นจะเหมือนกันเลยตรงที่จะทำเป็นแบบดวงเล็กๆ แล้วก็มีเส้น LED ที่จะเป็นแบบตัว L แล้วก็ลากเส้นไปชิดกับกระจังเลย ซึ่งแน่นอนว่าแถบด้านข้างนั้นก็จะมีการบอกเครื่องยนต์อีกด้วย อ้าว หลายคนก็สงสัยว่าถ้าเทียบกับ CX-60 ที่ออกมาก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าดีไซน์นั้นมันคล้ายกันมาก แน่นอนนะครับว่าดีไซน์จะไม่ต่างกันเลยตรงกระจังหน้ากับไฟหน้านั้นแทบจะออกเป็นชุดเดียวกันเสียด้วยซ้ำแต่ก็จะมีการตกแต่งโครเมียมเพื่อความหรูหรา แต่ที่แน่ๆกันชนหน้ามีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ตรงที่กรอบซ้ายขวานั้นจะมีขนาดเล็ก และช่องดักลมก็จะตกแต่งให้ดูยาวมากกว่าใหญ่โต พร้อมกับตัวชายล่างและโป่งล้อนั้นจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถยาวตลอดทั้งคันอีกด้วย แต่ที่แน่ๆโครเมียมนั้นจะมีแค่กระจังหน้าเท่านั้น เพราะว่ามือจับประตูกับกระจกมองข้างก็จะทำเป็นแบบสีจามตัวรถอยู่ดี พอมามองมุมนี้ปุ๊บจะเห็นว่าแนวกระจกนั้นก็จะผิดกับ Mazda รุ่นที่ผ่านมาอย่างชัดเจนเลย พร้อมกับตัวไฟท้ายนั้นจะมาเป็นแบบยาวอีกด้วย แต่รูปทรงนั้นก็จะมาเป็นแบบที่ดูปราดเปรียวกว่าอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับกันชนหลังก็จะมาเป็นแบบแนวสปอร์ตอย่างแท้จริง แล้วพอมามอง CX90 จะพบว่าดีไซน์นั้นก็จะถอดแบบกันเป๊ะเลย เพียงแต่ว่าตัวกันชนหลังก็จะมาในดีไซน์ที่หรูกว่า และประตูท้ายที่อาจจะมีลูกเล่นอยู่นิดนึงนั่นแหละครับ ยิ่งราคาแพงเท่าไหร่คาแรคเตอร์รถก็จะยิ่งไฮโซมากเท่านั้น และยิ่งเทียบกับ CX-60 ก็ไม่ต้องสืบครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ทั้งกันชนที่จะแอบไฮโซกันนิดนึง แนวกระจกที่เป็นแบบ Mazda ยุคเก่า แต่ไม่ได้เก่าจัดแบบยุคซุมๆตัวเริ่มต้นนะ ประมาณ CX-5 รุ่นแรกนั่นแหละ เพราะกับไฟท้ายที่จะดูใหญ่ขึ้นอีกด้วย เรียกได้ว่าคาแรคเตอร์ของ CX-60 นั้นก็จะมีความแตกต่างกว่ารุ่นอื่นอีกนิดนึง แต่ทั้ง 3 รุ่นนั้นก็จะมีดีไซน์ที่ไม่ได้ฉีกไปกว่ากันมากเท่าไหร่นักสำหรับขนาดตัวถังนั้นจะเริ่มกันที่ CX-90 กันก่อน ซึ่งจะมีความยาว 5,120 มิลลิเมตร กว้าง 1,994 มิลลิเมตร สูง 1,745 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 3,120 มิลลิเมตร น่าเสียดายที่ว่าณเวลาที่เปิดตัวสเปคของ CX-70 นั้นยังไม่เผยออกมา แต่คาดว่ามิติตัวถังจะมากกว่า CX-60 แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความยาวนั้นที่มากกว่า 4,740 มิลลิเมตร กว้างกว่า 1,890 มิลลิเมตร สูงกว่า 1,685 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวกว่า 2,870 มิลลิเมตร ซึ่งใกล้เปิดตัวเมื่อไหร่จะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับ สารภาพตามตรงเลยว่าผมมองภายในของ CX-70 CX-60 และ CX-90 แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันอะไรมากนัก แทบจะเป็นชิ้นเดียวกันเสียด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่ารายละเอียดของคาเคนุยซึ่งจะเป็นตะเข็บลายเฉพาะนั้นถูกถอดออกไปในรุ่น CX-70 แค่นั้นเลย และจะแทนที่ด้วยการตกแต่งสีแดงตัดดำที่จะดูสปอร์ตขึ้นแทน และที่เหลือนะครับ โอ้โห เป๊ะเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสีขนาด 12.3 นิ้วทั้งมาตรวัดและชุดเครื่องเสียง พวงมาลัยดีไซน์เฉพาะรุ่น แถมตัวระบบปรับอากาศนั้นจะมาเป็นแบบแอร์แยกฝั่งซ้ายขวาให้ปุ่มกดแบบจัดเต็ม พร้อมกับฮีเตอร์ทั้งพวงมาลัยและเบาะนั่ง และช่องเก็บของที่จะมีช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย wireless charging มาให้ ส่วนคันเกียร์นั้นจะมาเป็นแบบไฟฟ้า และปุ่มสวิตช์ควบคุม Center Commander ที่ยังไม่หายไปไหน ส่วนรุ่น CX-90 นั้นต้องเรียกว่าเหมือนกันยันกรอบช่องแอร์ เพียงแต่ว่าลายคาเคนุยกับลายไม้สีขาวนั้นจะมีให้เลือกในรุ่นนี้ ส่วน CX-60 นั้นก็จะมีสีคาราเมลเพิ่มเข้ามา เรียกได้ว่าภายในห้องโดยสารทั้ง3แบบนั้น ต่างกันแค่โทนสีกับลายตะเข็บคาเคนุยเท่านั้นที่เหลือไม่ต่างกันเลย จบ แน่นอนว่าพื้นที่ห้องโดยสาร แน่นอนว่า CX-70 นั้นจะถูกวางตัวเป็นเบาะแบบ แน่นอนว่า CX-70 นั้นก็จะเป็นเวอร์ชั่น 5 ที่นั่งของ CX-90 ดังนั้นเบาะจึงมาเป็นแบบ 2 แถว 5 ที่นั่ง พร้อมพนักพิงศีรษะที่ใหญ่กว่า เนื่องจากกฎหมายของอเมริกานั้นค่อนข้างเข้มงวด และเพื่อไม่ให้พื้นที่สูญเปล่า ดังนั้นจึงมีการติดตั้งกล่องอเนกประสงค์มาให้ และเบาะแถว 2 นั้นสามารถพับไฟฟ้าอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการให้ออปชั่นชดเชยมาแบบเต็มๆกันเลย เช่นเดียวกับ Mazda CX-60 ที่จะให้เบาะแบบเดียวกันมาเลย เพียงแต่ว่าตัวพนักพิงนั้นก็จะเล็กกว่า และไม่มีกล่องด้านหลังมาให้สำหรับรุ่น CX-90 แน่นอนว่าจะมาเป็นแบบเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง แถมเบาะแถว 2 เป็นแบบ Captain Seat อีกด้วย ซึ่งจะมีคอนโซลกลางแบบตายตัว ส่วนเบาะแถว 3 นั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งช่องเสียบ USB แอร์หลังและก็ช่องเก็บของ เรียกได้ว่าอัดความอเนกประสงค์มาให้ตามสไตล์เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งจริงๆสำหรับขุมพลังนั้นแน่นอนว่าทั้ง 3 รุ่นจะยืนพื้นด้วยเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดแบบเสียบปลั๊ก e-Skyactiv PHEV กำลังรวมอยู่ที่ 327 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร แต่จะแบ่งเป็นเครื่องยนต์ 189 แรงม้า แรงบิด 261 นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะมีกำลัง 175 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด 17.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ขับเคลื่อน4ล้อ iActive AWD กับขุมพลัง Mild Hybrid ตัวแรงอย่าง 3.3 ลิตร 6 สูบ ที่จะให้กำลัง 340 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรเท่ากันเลย พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ระบบขับเคลื่อน4ล้อ iActive AWD เป๊ะ แต่ CX-60 ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังพิเศษทั้ง 2 แบบก็คือเบนซิน 2.5 ลิตร 188 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร กับดีเซล 3.3 ลิตร แบบไม่มีไฮบริด Skyactiv D กำลังอยู่ที่ 231 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ มีทั้งขับหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ ถึงแม้ว่าเครื่องเสียงของ CX-70 นั้นจะมาพร้อมกับ Amazon Alexa เวอร์ชันใหม่ พร้อมกับรองรับแอปของฝั่ง Amazon แต่ในภาพรวมนั้นถือว่าไม่ค่อยต่างกันมากนัก ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ MI Drive iActive Sense เวอร์ชันล่าสุดเต็มฟังก์ชัน และ Mazda Kinetic Posture Control สำหรับควบคุมเบรกขณะเข้าโค้ง ซึ่งออปชันทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูในอุ่นเครื่อง Mazda CX-60 ซึ่งผมได้บรรยายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Mazda CX-70 นั้นยังไม่ทราบว่ารุ่นย่อยจะมีอะไรบ้าง และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราติดตามกันได้ในภายหลัง ทั้งนี้นะคะถ้าเกิดว่าข้อมูลยังไม่จุใจพอ เดี๋ยวจะมีรายการพา2ซึ่งจะพาไปชมว่าทั้งคันนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลของ Mazda CX-90 กับ CX-60 จะเป็นอย่างไร สามารถกดติดตามได้ในคลิปที่ให้ไว้ในช่วงท้ายคลิปได้เลยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ